ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 18 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงผีเตรียมจะเสริมปีกมิโตมะหนึ่งในเป้าหมายของทีมของตนนะ โดยแมนเชสเตอร์นั้นกำลังพิจารณาเสริมแนวรุกริมเส้นใหม่ให้กับทางเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยแมนยูเองมีแนวรุกที่น่าผิดหวังในฤดูกาล 2023 เพิ่งจะยิงได้เพียงแค่ 18 ประตูเท่านั้นจากทั้งหมด 17 เกมในพรีเมียร์ลีกมีเพียงแค่ 5 ทีมในกลุ่มท้ายตารางคะแนนที่ทำประตูได้น้อยกว่าทีมของเทนฮากจนถึงเวลานี้โดยปัจจัยสำคัญก็คือบรรดาตัวรุกริมเส้นนั้นโชว์ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานทั้งมาคัส แรชฟอร์ดและก็แอนโทนีขณะที่เจดอนซานโชก็ถูกลงโทษทางวินัยและก็รอปล่อยตัวออกจากทางทีมช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมโดยการที่ทาง The Express นะฮะสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูนั้นจ้องมองตัวรุกริมเส้นเอาไว้หลายเป้าหมายหนึ่งในนั้นก็คือคาโอรุ มิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่พิสูจน์ตนเองในพรีเมียร์ลีกได้แล้วตั้งแต่ฤดูกาลก่อนอีกหนึ่งเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ก็คือคิงส์ลีย์โกมันปีกทีมชาติฝรั่งเศสที่เคยได้รับความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์มาก่อนแล้วและก็บาเยิร์นมิวนิกอาจจะรับฟังข้อเสนอในช่วงเดือนมกราคม ส่วนอีกรายก็คือควินซ่าควารัสเคเรียปีกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีที่หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ปรารถนาที่จะได้ตัวไปร่วมทัพเช่นเดียวกันแต่รายนี้มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมน้อยนะฮะอันเนื่องมาจากว่าท่านประธานสโมสรออเรลิโอ ดอเรนติสเรียกค่าตัวเอาไว้ค่อนข้างสุดหินสุดโหดเลยทีเดียวก็ว่าได้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูของเราสู้ต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟานไดค์เผชิญหน้ากับโอนาน่าหลังจบเกมนะ โดยการนี้ทางด้านของทอล์กสปอร์ตนะฮะสื่อเจ้าดังรายงานข่าวเลยนะว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังของลิเวอร์พูลเข้าไปเผชิญหน้ากับทางอองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนยูในอุโมงค์หลังจากที่จบเกมในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยการแข่งขันทางด้านของแอนฟิลด์ฝั่งหงแดงหาโอกาสในการทำประตูได้มากมายนะฮะแต่ไม่สามารถจะส่งบอลสู่ก้นตะข่ายได้ทำให้จบลงแบบไม่มีประตูในขณะที่ฟานไดค์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมวิจารณ์ปีศาจแดงว่าไม่มีความคิดที่จะเล่นเพื่อชัยชนะมีแต่ฝั่งทีมของตนเองเท่านั้นทางทอล์กสปอร์ตรายงานข่าวหลังจบเกมที่นักเตะทั้งสองคนเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวกับกัปตันทีมลิเวอร์พูลเองนั้นพุ่งเป้าไปที่โอนาน่าด้วยการเดินตรงเข้าไปหาที่อุโมงค์โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุเลยว่าฟานไดค์พูดกับกาวมือกาวทีมชาติแคเมรูนว่าเพราะนายคนเดียวเราได้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นในขณะที่โอนาน่าตอบกลับด้วยรอยยิ้มสำหรับทางโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่สามารถจะเก็บคลีนชีทได้ที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่เดือนมกราคมโดยเจ้าตัวกล่าวเลยนะว่ามันอาจจะดีกว่านี้เรามาที่นี่เพื่อชัยชนะเราไม่ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการแต่เราต้องเดินหน้าสู้ต่อไปเพราะเรานั้นมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในการเก็บชัยชนะให้ได้ทุกคนในครั้งนี้ถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าหนูไมนูฟอร์มแจ่มโอนาน่าช่วยได้เยอะตัดเกรดนักเตะแมนยูบุกเสมอกับทางลิเวอร์พูลนัดเมื่อวานนี้ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบรรลุเป้าหมายเมื่อบุกมาแบ่งแต้มกับทางลิเวอร์พูลหลังเสมอกันไป 0-0 ที่สนามแอนฟิลด์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแมตช์นี้เอริกเทนฮากวางแท็กติกเน้นเกมรับเป็นหลักและก็รอจังหวะสวนกลับโดยทางองเดรโอนาน่านั้นถือว่าสอบผ่านเมื่อเซฟสำคัญหลายครั้งสำหรับการเดบิวต์ของแดงเดือดขณะที่คอบบี้ไมโนเจ้าหนูมาสจันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งที่อายุแค่ 18 ปีเท่านั้นสำหรับทางรัสซุสฮอยรุนเองนั้นยังคงเท้าบอดในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีกันต่อไปไม่เคยเปลี่ยนแปลงเริ่มที่องเดรโอนาน่านะฮะงานนี้ช่วงต้นเกมมีอาการตื่นอยู่บ้างจากการเล่นแดงเดือดครั้งแรกทำบอลหลุดมือหน้าปากประตูแต่ว่าโมซาร่าก็ยิงไม่ดีหลังจากนั้นก็มีจังหวะเซฟสำคัญจากมงของเฟอร์จิลฟานไดค์และก็ลูกยิงของบังโมข้อเสียที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการเปิดบอลด้วยเท้าที่พลาดหลายต่อหลายครั้งได้ไป 6.5 คะแนน ตีโก้ดาโรดมีสมาธิกับการเล่นเกมรับเป็นส่วนใหญ่และก็ทำหน้าที่ได้ดีโดยเฉพาะจังหวะการทำลายจังหวะของบรูดิอาสส่วนเกมรุกนานๆจะได้ขึ้นไปเล่นแต่ก็ไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อจุดที่ต้องตำหนิก็คือช่วงเบรกแตกนะฮะช่วงทดเจ็บทำให้โดน2ใบเหลืองติดๆกันจนเป็นใบแดงในครั้งนี้ได้ไป5คะแนนชอนนี่อีแวนจังหวะเคลียร์บอลแม่นยำยืนตำแหน่งดีอย่าเล่นอย่างมีสมาธิทำให้แนวรุกทางลิเวอร์พูลเนี่ยทำอะไรไม่ได้ไม่มากมายนักในเขตโทษในครั้งนี้ได้ไป 7.5 คะแนน ราฟาเอล วารานทำผลงานได้อย่างสุดยอดสมราคากองหลังแชมป์โลกการอ่านเกมเฉียบคมตัดจังหวะเกมรุกของหงแดงได้ดีการเสียบสกัดแม่นยำได้ไป 7.5 คะแนนรุกชอท่าที่หลักคล้ายกับดาโลที่เน้นเกมรับจัดการไม่ให้โมซาลาห์ได้เล่นถนัดนักทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยผิดพลาดนักได้ไป 6 คะแนนคอบบี้ไมนูแข้งแมนยูที่อายุน้อยที่สุดที่เล่นตัวจริงในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อคืนนี้และก็เล่นด้วยความที่นิ่งนะฮะกล้าได้กล้าเสียกระโดดบล็อกลูกยิงของไรอันกราเฟชเบิร์กทำให้บอลฉลับออกข้างไปแม้จะมีใบเหลืองติดตัวตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ก็เล่นด้วยความใจเย็นและก็มีสตินะได้ไป7 คะแนนโซฟิยานอับบาราบัชถือว่างานนี้เป็นจุดอ่อนในแดนกลางของแมนยูทันทีเล่นช้าขาดความเร็วการครองบอลไม่ค่อยดีนักบางจังหวะเสียบอลง่ายไปได้ไป 5.5 คะแนนสกอตต์แม็กโทเมเน่งานนี้แทบจะไม่ค่อยได้บอลแต่ครึ่งหลังทำชิ่งกับฮอยลุนได้ดีจะทำให้ทีมเกือบได้เฮและมีโอกาสยิงไกลแต่ว่าไร้ประโยชน์นะได้ไป 5.5 คะแนนแอนโทนีเล่นตามแท็กติกขยันทำงานหนักช่วยเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนเกมรุกนั้นก็หวือหวาช่วงต้นเกมหลังจากนั้นก็เงียบหายไปได้ไป 6 คะแนนรัสซุสฮอยรุนแทบไม่ค่อยได้ครองบอลนักแต่จุดเด่นก็คือความใหญ่ทำให้บังบอลได้ดีได้หลุดเข้าไปยิงแต่ว่าติดเซฟของอลิสันเบเกอร์ได้ไป 5 คะแนน อาริอันโดกานาโชครองบอลไม่ได้เลยความเร็วไม่ได้สร้างปัญหาในแนวรับเจ้าบ้านนักครึ่งหลังมีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแต่ว่าโดนรองเทนแย่บอลทันทำให้ยิงไม่ค่อยถนัดนักได้ไป5คะแนนส่วนตัวสำรองใน3ในครั้งนี้ก็จะมีมาคาฟเรชฟอร์ดนะฮะแทบไม่ได้มีส่วนรุกในเกมรุกเลยลงมาแทบจะเก็บบอลแต่ก็ทำได้ไม่ดีพอได้ไป4คะแนนฟาคุนโด เปเยสตรีไม่มีคะแนนมีเวลาให้แสดงผลงานไม่มากมายนักและก็ฮันนิบาลเมมบรีมีเวลาให้แสดงผลงานไม่ค่อยมากมายนักและไม่มีคะแนนในครั้งนี้นี่ก็เป็นการจัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ที่ทุกคนนั้นทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะแบบนี้สิครับเขาเรียกว่าแมนยูเรียกว่าเอากำแพงเมืองจีนมากั้นเลยดีกว่าไหมเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงไม่ปล่อยให้รอนานนะเทนฮากสวนคืนฟานไดค์หลังแซะมีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่อยากจะชนะในครั้งนี้เท่านั้นซึ่งงานนี้ทางเอริกเทนฮากนะฮะกุนซือแมนยูได้ออกมาสวนคืนเฟอร์จิลฟานไดค์แนวรับลิเวอร์พูลหลังแซะว่ามีแค่ทีมของเขาทีมเดียวที่อยากชนะในศึกแดงเดือดเท่านั้นโดยการที่ทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นกลับนะฮะในทางประเด็นที่ทางเฟอร์จิลฟานไดค์ประกันหลังชาวเนเธอร์แลนด์ของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ออกมาแซะว่าแค่ทีมของเขาทีมเดียวอยากจะชนะในศึกแดงเดือดยกแรกฤดูกาล 2023 ในครั้งนี้ ทั้งนี้ทางเกมดังกล่าวที่แอนฟิลด์ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลและก็ปีศาจแดงแมนยูจบลงด้วยการเสมอกันไป 0-0 โดยที่ช่วงทดเจ็บนะฮะดิเอโก้ดาโรดโดน2ใบเหลืองในระยะเวลาเพียงแค่15 วินาทีจนกลายเป็นใบแดงซึ่งรูปเกมส่วนมากก็เข้าทางเจ้าบ้านที่พับสนามบุกเข้าใส่แทบจะฝ่ายเดียวอยู่แล้วด้านทีมเยือนนะฮะตั้งรับแบบอดทนจนทำให้เฟอร์จิลฟานไดค์แซะว่าทีมของเขานั้นเป็นทีมเดียวที่อยากจะคว้าชัยชนะในเกมนี้ล่าสุดนั้นเอริกเทนฮากก็ได้ออกมาตอบประเด็นคำพูดดังกล่าวของทางเฟอร์จิลฟานไดค์สั้นๆแต่ได้ใจความนะว่านั่นมันเป็นความคิดของเขาเองนะของฟานไดค์เรามีโอกาสที่ดีที่สุดในเกมในจังหวะของรัสมุส ฮอยลุนและอาเรนโดกานาโชแล้วถ้าเรานั้นยกระดับได้ดีกว่านี้เราเองก็มีสิทธิ์ลุ้นชนะเหมือนกันในนัดเมื่อวานนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเทนฮากนะฮะออกมาพูดคืนนะผมว่าเขาก็มีโอกาสชนะเหมือนกันนะถ้าเกิดว่า2คนนั้นไม่หลุดแบบว่าหน้าแบบเจ็บใจในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปเชียร์แมนยูเช่นเดิมนะครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เย็นนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ